มันถึงว่ามันสิบ่ทันแน่นมันก็สิค่อยแน่นไปเรื่อยเด้เนาะอาจารย์เนาะ
กำ โอ๊ย ดีใจบ่ล่ะแม่
โอ้ดีใจแฮงจังว่า
โอ้ สาธุ ขนคิงลุกเนาะ เพิ่น
ฮะ
ต้อนลูกต้อนหลานเพิ่นมากินยาเพิ่นเนาะ ปู่น่ะเนาะ
จ้ะ
เออ
อันนั้นแต่มันก็แต่ก็นิ้วก้อยมันหั้นบ่ทันมีแรงส่ำหมู่
ค่ะ แต่ว่าก็กำมาได้แม่นบ่แม่
จ้ะกำมาได้มันหั้นบ่ทันมันสิค่อยๆมีแรงไปเรื่อยๆแม่นบ่อาจารย์
แม่นค่ะ แม่น ก็แม่เบิ่ง แม่กินไปจักขวดนี่
กินไปสามชุดนี่แหม
เออ 3 ชุด ประมาณบ่พอ 2 เดือนแม่นบ่
จ้ามันเดือนกว่าแหมฮอดวันที่14มีนามันสิครบสอง
เออ เดือนกว่า ๆ เอง แม่สามารถกำมือได้ขนาดนี้
จ้า
แม่เป็นมากี่ปีแล้ว
อันปีหนึ่งแม่จ้ะกำลังปีหนึ่ง
เออเออ กำลังปีหนึ่งสิได้ขวบหนึ่งพอดีเนาะ มากินบ่พอ
จ้า
2 เดือนกำมือได้หวา สาธุ โอ๊ย ดีใจแรง
อันนั้น มันแต่ว่าถึงว่ามันกำลงมาได้มันบ่ทันแน่นมันก็สิแน่นไปเรื่อยเด้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นค่ะ จากว่าสิกำมือบ่ได้เนาะ อันนี้ก็กำมาได้แล้ว
แต่ว่ามันกำได้จักสิถ่ายแบบใดไปหาอาจารย์เบิ่งนี่ถ้ามันกำ
<chuckles>
จับลงแบบนี้มันก็ถือว่าได้อยากถ่ายแหม
โอ๊ยแม่เอาอันคลิป
อยากถ่าย
อันถ่ายเป็นคลิปส่งมาให้อาจารย์แหม แม่มี
ค่ะค่ะมันเขาเอิ้นว่ากำมือหรือว่าอิหยังนี่ยังงงอยู่
LINE ค่ะ เออ กำ เขาก็เอิ้นว่ากำได้นั่นล่ะ กำได้ กำมือได้แล้วพี่น้อง
ถือว่ามันบ่ทันหากว่าถึงว่ามันบ่ทันแข็งแรงเนาะ
เออ เราก็ว่ากำมือได้แล้วเด้อพี่น้องจั่งซี้
จ้ะ อา <chuckles>
เออ กินมาเกือบปีแล้ว
บ่คันมันกำได้ก็คือว่ามันสิหายเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นค่ะ มันก็ดีไปหน้านั่นล่ะแม่
โอ้จ้าๆ
โอ๊ย ดีใจแรง ดีใจแรงสาธุ
ค่ะ
ๆ แม่อัดคลิปมาให้เด้อ
เฮ็ด
ส่งมาให้
ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแขนนี่มันมีแรงกว่าเก่าแขนที่ว่าเฮ็ดตามอาจารย์บอกน่ะ
ค่ะ
แลง100เทื่อเช้า100เทื่อนี่มันรู้สึกว่าแขนมันมีแรงแหม
แม่น เพราะว่าเราต้องออกแรงนำ เราต้องออกกำลังกาย
จ้ะ
กายภาพช่วยเพิ่นนำไง
ก็คือว่า
แข นขา
ก็เฮ็ดแต่กี้แต่ก่อนก็เฮ็ดมาเรื่อยๆแฮ่งมาให้ท่าได้ท่ามาอาจารย์นี่แฮ่งมันแฮ่งชอบเลยบัดนี้
แม่น อันดับ ได้เว้านำอาจารย์นี่แฮ่งมีแรงเดะ สิบอกให้แม่
จ้ะ <chuckles>
<chuckles> ดี ๆสาธุ
บัดนี้ จ้า